Cushion อันนี้ก็คือวันนี้ก็คือรับไปเลย1แถม1เหรอ
Cushion ใช่
ปกติ392 cushion ก็คือ 780
ครับผม ถูก
เลิศ
แต่วันนี้เอาไปเลย1แถม 1 จ่าย399
ต้อง ถูกต้อง
390ตามเดิม
อ่ะ
แต่ว่ามีคูปอง
เจ้าเดิม ครับผม
โอ้โห
ก็ลดลงไปอีกนะถ้ามีคูปองลดลงไปอีก
ลดสุดๆๆๆๆมาขออนุญาตลองใช้นะ
เขาจะเป็นแบบ soft matte เขาเน้นปกปิดเน้นปกปิด
สีอลังการมาก
อันนั้นเบอร์อะไรครับพี่พร
อลังการไหม
แพ็กเกจคือถ้าหายคือเจออ่ะ
21ถ้าเป็น21ก็จะเป็นแบบสำหรับคนผิวขาวๆหน่อยแต่ถ้าเป็นเนี่ยเบอร์นี้ถ้าเป็นเบอร์นี้เบอร์อะไร23มันจะเป็นแบบผิวคล้ำๆหน่อย
เอ้ยหนูเอาอะไรดี
ผิวแทนอย่างนี้ต้องผิวแทน
โอเค
อุ้ยแล้วหนูล่ะครับพี่
ผิวแทนต้องประมาณนี้
แทนที่จะเป็นคนอื่นอะไรเงี้ย
พร
อุ้ยหน้าขาวนะเนี่ย
อุ้ยงั้นเดี๋ยว
ว่าหน้าขาวด้วยอย่างนี้
เอา cushion ก่อน cushion ปักตะกร้าปักหมดเลยป้าน้อย 1แถม 1 390แต่วันนี้มีคูปองกดได้แค่3
ตักแบบผัก 330คุ้มมากนะ
นี่เราคือ first impression เลยจิ้มปึ้งติดมาแล้วแล้วเราก็เริ่มบรรเลงปังโอ้
เป็นไง
เข้าไปกับผิวเลยอะ
มันเนียนมากนะแล้วเขาเน้นปกปิด
ปึ้งดู
เห็นไหม
เฮ้ยอันนี้คือเบอร์สำหรับคนผิวสองสี
มุมอยากจะแบบเดี๋ยวมุมขอ
แล้วก็
อันนี้สองสีใช่เบอร์23จะเป็นผิวสองสีครับ
แอบไป วันนี้มุมไม่ได้แต่งหน้าเลยทุก
ใช่
อ่ะเดี๋ยวลองดิ
คนจ๋าเดี๋ยวนะมุมขอดูรอยแดงตรงนี้ผมนะ
ลองดิ
บูมปิดรอยแดงสิ
เน้นปกปิด
จบ
โอ้เลิศเลิศ
จบ
ปกปิดดีมากแล้วดูข้างในเขาแบบเจ๋ง
จบ
ค่ะ
มากเลยนะเขามีกระจกข้างในให้เห็นไหม
มันสวยมากพี่พอที่จริงหนูจะใส่สีชมพูรอพี่พี่ก็ไม่บอกไม่เอาสีชมพูมา
มีพับให้เห็นไหม อ๋อเหรอ
ก็ไม่ทักมาบอกเนาะทักทางไหนอะ
เฮ้ยคุ้มมากนะกดหรือยังครับกดตะกร้าหรือยังครับผม
เอาไป 1แถม1 ค่ะ
1 แถม1ครับผม
cushion วันนี้นะคะบอกเลยว่าจึ้งแล้วก็ปกปิดดีแล้วก็นี่ค่ะเนียนไปกับผิวแล้วกดตะกร้าไหมคะ
บอกได้ไหมกดตะกร้าเลยครับ
ฮะ
เอาไหม
กดตะกร้าไหมคะ โอ้ยน้อง
พยายามแล้วกดตะกร้าเลยครับ
เอ้ยกดตะกร้าเลย
พูด ได้ไหม
cushion เนื้อ soft matte นะคะปกปิดเนียนนะคะแล้วก็สนิทกับผิวได้
ครับผม
look ธรรมชาติกดตะกร้านะครับ
กดตะกร้าแล้วครับได้ไหม
โอ้ยลูกเอ้ย
โอ้โหเบาเชีย
ก็นี่ไงตรงคอนเซ็ปต์
ดู
soft เนี่ย soft แบบเนี้ย
ใช่นะคะใครอยากกดเพราะน้องโฮมหรือจะพี่พอสหรือจะสินค้าหรือว่าจะกด cancel เพราะพวกเราก็ แล้วแต่บอกก่อนว่าดีแล้วก็1แถม1 นะคะ
1แถม 1ซื้อไปเลย2เบอร์เผื่อให้คนที่บ้านใช้ด้วยเผื่อคนที่บ้านมีผิวขาวและผิวสองสีไง
อุ้ยดีมากดีมาก
เห็นไหม ดีไหม โห
อันนี้ใช้ดีไหมคะ
ใช้ดีไหมครับ
ใช้ด
ใช้ดี
อาเจนสวยไหมอาเจนสวยไหม
สวยไหม สวย
น้องชมอ่ะเด็กไม่โกหกนะทุกคนเด็กไม่โกหกมาขอดูเนื้อกันอีกทีหนึ่งนะคะขออนุญาตหลังผิวนี่
อ่ะดูเนื้ออีกทีหนึ่งเนี่ยผิวสองสีเห็นไหมหุ้ยเนียนนะเนี่ย
โอ้โหเนียนเลยอ่ะ
เนียนมาก
นี่ชอบมากแล้วปาดเดียวคือติดจึ้งเลยปกปิดทุกอย่างแล้วดูหน้าฉ่ำเงาวับ
ถูกต้อง
นี่ดู นี่ขนาดแขนนะถ้าอยู่บนหน้าจะขนาดไหนทุกคนนี่
เห็นไหม
1 แถม 1
แล้วปิดไปแล้วไม่โป๊ะด้วย
ไม่โป๊ะค่ะ
ไม่โป๊ะไม่โป๊ะเห็นไหม
ไม่โป๊ะไม่โป๊ะ
เนียนมาก1 แถม1นะครับตอนนี้ถ้ามีคูปองก็
เลิศ ค่ะ
330นะฮะกดที่ตะกร้าได้เลยนะฮะ
ใช่เบอร์21จะเป็นผิวขาว 23 จะเป็นผิว2สี
ครับผม มา
เปิดชำระปลายทางให้ด้วยนะคะ
อ่ะเปิดปลายทางให้ด้วย
เปิดปลายทางให้ด้วย
นั่นเดี๋ยวขอลองต่อไปก็เป็นลิปเนาะอันนี้อยากใช้มากหนูควรใช้สีไหน
ได้ครับ เอาอันไหนก่อนเนี่ย
นี่อันนี้ปะ
เดี๋ยวอันนี้เป็นเหมือน lip oil
จ้ะ
มันนี้ไม่มีสีแต่มีกลิ่น
แล้วเจนนี่ควรจะสีอะไร
เอาเบอร์รี่ได้ไหม
โอ้ย
เบอร์รี่ก็หอมนะอันนี้หอมอันนี้ดมนี่
ไหนอะ
หอมไหม
เออ
อ๋ออันนี้กลิ่นอะไรครับกลิ่นองุ่นใช่ไหม
อันนี้1 แถม 1เลือกสีได้ไหมคะหรือ
อ๋อ
ไป
ว่าให้2 อันนี้เลย
ได้สองสี
ได้สองสีเลยได้สองสีได้สองสี
ให้
จะเป็นสองกลิ่นนะคะ
อุ้ย มันต่างกันยังไงคะ
อันนี้องุ่น
องุ่น
กลิ่นองุ่นกับกลิ่นเบอร์รี่
งั้นขอทา
องุ่น
งั้นขอเป็นองุ่นนะ
องุ่น
ขออนุญาตซูมปากแบบหนึ่งนะคะพี่พรนี่
อันนี้องุ่น
ทาหน่อยนี่มาดูกันทุกคน1 แถม 1องุ่นเหมือนกินองุ่นอะฉ่ำขึ้นมาเลย
อันนี้ผมลองบ้างสิเบอร์รี่
ได้เดี๋ยวหนูซูมพี่ให้ค่ะ
ฉ่ำมาก
ปากวาวมาก
ฉ่ำปะ
ฉ่ำเหมือนไปฉีดมาเลยอะเอาดีๆนะ
วาวเลย
อันนี้ลองอันนี้
มีประกาย glitter ด้วยค่ะ
ถอด
พอมันกลับด้านแล้วงง
เรานึกถึงปากเราไว้พี่
โอเค
โอเค
โอ้ยสุขภาพดีเลย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยฉ่ำวาวอ่ะเออฉ่ำวาวจริง
เออ
ผู้ชายก็ใช้ได้นะเอาจริงผู้ชายใช้ได้นะคะราคาปกติเท่าไหร่คะ478วันนี้เหลือ239นะคะลิปออยล์2สี2กลิ่นได้ทั้งเบอร์รี่แล้วก็องุ่นนะคะใครที่แบบว่าเน้นใสๆเอาบำรุงไม่ชอบแต่งหน้าจัดๆนะคะอันนี้แนะนำอันนี้ดีนี่ดูปากอวบอิ่มขึ้นมาเลยปากพี่สวยไหมคะ
ถูกต้อง เน้นบำรุงนะอันนี้ปากสวยไหม
สว ย
สวยเนาะสวยใช่ไหม
น้องพล
เขินเขินเขิน
เรียนที่ไหนคะพี่จ่ายค่าเทอมให้
จริงป่ะครับ
อุ้ย ลูกไม่เท่าไหร่ละพ่อเนี่ยมันก็คือหูดีไปแล้ว อ่ะจิ้มไปเลยค่ะวันนี้นะคะสำหรับลิปตัวนี้นะคะเน้นการบำรุงนะคะก็จะได้1 แถม1
ครับผม ครับผม
2สีแบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตทาที่แขนให้ดูอีกรอบนึงมันสีมันจะไม่ได้ชัดขนาดนั้นเพราะว่ามันเน้นการบำรุงมัน
จ้ะ
ครับผม
จะเน้นความชุ่มชื่นไม่แห้งไม่แตกใครที่แบบว่าปากแห้งปากแตกระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ยก็คือเติมระหว่างวันได้เลย
ในวันที่เราเร่งรีบไงอยากจะปาก่ฉ่ำแล้วก็ใช้แค่นี้พอ
ใช นี่ค่ะ มันจะมันขึ้นอย่างนี้ทุกคนเห็นไหมนี่มันจะฉ่ำวาวขึ้นแบบนี้เลย
เลิศ
นี่ค่ะสวย
ไม่ได้เจนเป็น beauty blogger ไม่ได้จำพี่นัทไม่ได้หรอต้องทายันหัวไหล่
ยัน
โอ้แขนมันทั้งแขนเลยนะ
ก็คือยันหัวไหล่ อ่ะใครอยากได้นะคะจิ้มหน่อยก็บอกว่าบูมทาหน่อยไหม
ทาหน่อยไหม
ใช่บุมจะทาแต่ว่าบุมอาจจะรอทาสีนะแต่บุมบำรุงก่อน
บำรุงก่อนละกัน
เดี๋ยวบุมรอบำรุงก่อน
หอมไหมกลิ่นหอมมากเลยนะ
หอมมาก
เดี๋ยวเหรอ
กลิ่นดีมากน้องโฮมชอบมากเลยกลิ่นองุ่น
เขาบอกว่าน้องโฮมหล่อมากค่ะ
โอ้
บูมทาหน่อยปากซีดเหมือนศพเลย
เดี๋ยวบูมจะรอทาสีสีให้ทุกคนดู
เขาบอกว่ามึงปากซีดมันซอบเลย
ทุกคน คุณแม่ต้องใจเย็นๆนะคะ
น้องโฮมชอบปะ
นี่ค่ะ จะได้แบบนี้นะ
ชอบองุ่นไหม
ชมพูหนึ่งม่วงหนึ่งชอบองุ่น
ชอบองุ่นน้องโฮมชอบองุ่น
หรือหน้าสดก่อนนอนอ่ะทาลิปตัวนี้ได้นะ ต่อให้ไม่ออกไปไหนอ่ะมันก็ทาแล้วนอนก็เป็นบำรุงก่อนนอน
นะ ถูกต้อง
ตื่นเช้ามาปากก็จะได้ดูอวบอิ่มไม่แตกไม่แห้งนะคะ
ถูกต้อง
ง่ายกว่าเดิมไหมหรือว่า
ชุ่มมาก
เดิม
คิดถึงจังเลยพี่พอสนี
หนูก็ตัดอันนี้ก็ไลฟ์พอ่ตัดอันนี้เสร็จเอาอันนี้ไลฟ์แล้วก็ตัดอันแล้วก็
สวัสดีครับทุกคนกดตะกร้าด้วยนะครับถูกมากๆเลยนะตอนนี้นะเหลือ
ตัดอันนี้สลับ
239 บาทยังไม่รวมคูปอง
ไม่ต้อง
ใน TikTok นะครับผม
รอไลฟ์จนกว่าจะเสร็จ
คูปองหนูเยอะมาก
จริงเหรอ
ถึงจะได้ไปตัด
จริง
โอ้โห
เอาขออีกแท่งหนึ่งนี่ค่ะหนึ่งแถมหนึ่งน้องโฮมบอกแล้วว่า
รอไลฟ์อย่างเดียว
คุ้มนะ
ให้จิ้มตะกร้าจริง
นะ
สองสีหอมทั้งสองสีเลยนะ
นี่อะไรเนี่ย
อันหนึ่งหอมเบอร์รี่ อันหนึ่งหอมองุ่น
ถูกต้องครับผม
จ้ะ
เหมือนเรากินผลไม้หรือว่าน้ำผลไม้เลยอ่ะ คือดีจริง ๆ อันนี้แบบแนะนำนะคะ ยืนยันมาเร็วจะหมดแล้วนะ จะหมดแล้วเหรอคะโอ้โห
ใช้ดีแล้วเนี่ยวีโว่อะ
ทีมงานยื่นป้ายบอกว่าจะหมดแล้ว
นี่นะ
ก็ได้อยู่ก็ได้
ทำไงดีอ่ะ ไม่ได้นะ
นี่เก็บโมล่าลูก
หมดแล้วเหรอ
อยากให้กดใกล้แล้วมึงยังไม่หมด
นี่คุณเคยเห็นแบรนด์นี้ไหมนี่แบรนด์นี้เขาแบบเขาอยู่มานานแล้วนะเป็น10 ปีแล้วนะแบรนด์นี้
ปีเล
ใช่เมื่อก่อนที่เขาดังๆเป็นแป้งดินน้ำมันไงเคยได้ยินไหม
ย แป้งดินน้ำมันเคยได้ยินอยู่เหมือนมี
โมล่าซื้อ
เออ
คนติดแฮชแท็ก
1,700
นั่นแหละอันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันใหม่ของเขา
กล่องใหญ่ไม่ใช่
ก็คือเวอร์88หรอ
ถูกต้องเบอร์88ครับ
เวอร์88นะคะ เป็นแบรนด์ดังนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ3 ล้านไปกับพี่พอสได้ไหม
กินแบบนี้
มามากดตะกร้าเลยครับกดตะกร้าเลย
ข้างหลัง 2 ล้าน 8 แล้ว จะหมดแล้วนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปอีกตัวหนึ่งดีกว่า
โอ้บอกกดตะกร้าเลยครับ กดตะกร้าเลยครับ กดตะกร้าเลยครับ
เอ้ย ต่อไปก็เรียกว่า lip tint 5 สี
ลิปติ้น
ปกติ 1,195 หั่นลงมาเหลือ
จ้ะ
478 แต่ได้ 5 อัน
ได้5สีนะ
คือไม่ต้องเลือกอ่ะ
แท่งละไม่ถึง100ครับ
ตกไม่ถึงร้อย
ตกไม่ถึง 100
เมื่อคืนพี่วีระไปนั่งกินกับโค้ชนัดนู่นน่ะ
ไม่ถึงร้อยนะเนี่ยมาดูที่สีอะไร
เมื่อคืนกินกับ
มึงเอาสีอะไร
กันบ้าง
โค้ชนัดเขาถามมาถึงถามเอาพวกพี่ไม่มาเหรอ
ให้กูอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะบอกว่ากูเป็นอาจารย์ใหญ่หรอก
ก็คือเมื่อวานเนี้ยพี่วีระพี่ดาวบอกว่า
อันนี้มีหนึ่งมีสี่มีห้าเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเรียงให้
ให้มาขน
เอออ่ะมา
ไอ้พวก
อุ้ยตีนี้สวยหมดเลยอะ
ของหมูกระทงกระทะกับ
จริงๆ
มัน
เบอร์
อันเนี้ย
มี
2เบอร์ 3
มึงไม่ต้องเลือกแล้วครับทุกคน
ก็คือได้ทุกสีเลยเหรอคะ
ของสดเลยอยู่
ได้ทุกสีเลย
เลย
แกก็ขับกระบะมา
อ๋องั้นเราไปทีละสีเลยปะ
เสร็จปุ๊บพอพี่ถึงเอ้า
ได้เลย
เดี๋ยวฉันจะเริ่มจากเบอร์หนึ่งก่อนนะคะ
พวกพี่ไม่มาเหรออ๋อไม่มาค่ะ
เดี๋ยวจะไปทีละสีนี่คือได้5สีเลยตกแท่งหนึ่งไม่ถึง100 บาท
แล้วทีนี้ ไม่ได้อะ
ต้องครับผม
เออ
นู่นอะไรพวก
นะคะอยากให้ทุกคนกดมากมาดูซิเบอร์หนึ่งจะเป็นยังไง
โค้ชกับพ่อป้องเขานั่งอยู่นู่นอ่ะ
Hello
อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกอ้าวเหรอ
อุ้ย
เป็นหัวพู่กันนุ่มๆแบบนี้
เออเดี๋ยวยกกระติกลงก่อนแกก็เอากระติกเบี่ยร์ไปนั่งกินทีนี้
นี สวยอ่ะ
ไหน
ยาวกันเลย
พี่พอสนี่ดูสุขภาพ
มือ
5
ไอ้
ดีนะ
ทุ่มมั้ง
สุขภาพดีอันนี้จริงๆถ้าเป็นแบบผู้ชงผู้ชายอยากจะสุขภาพดีก็ทาได้นะ
นั่งกินอยู่กับโค้ชนัทแล้วก็พ่อออฟแล้วก็ พ่อ
ใช่อันนี้
เบอร์หนึ่งปะ
ป้องที่เป็นผอ
ดูไม่แรดอ่ะ
ดูกำลังดี
ดูแบบว่าเป็นผู้หญิงน่ารักน่ารักอาบน้ำวันละ100 รอบ
เป็นผอแต่แกมันเหมือนต่อต่อนะ เออ
อะไรอย่างนี้
ดูไม่แรด
มันเหมือนต่อต่อแต่แกเป็นผอ
ชอบ
ใช่ไหมล่ะ
เมื่อคืนเขาก็แหมคนบุรีรัมย์ด้วยกันคุยกันถูกคอเลยโค้ชนัทก็บุรีรัมย์
ดูแบบว่าตกเหยื่อได้ ค่อยเฉลยทีหลังว่าจริงๆเรามันคือตัวแม่อะไรอย่างเงี้ย
พ่อป้องก็บุรีรัมย์
แล้วยิ้มยิ้มยิ้ม
อ่ะเบอร์2 ต่อ
อ่ะเบอร์สอง
ไม่รักกับ
ไปเราไปที่เบอร์2
ลองเบอร์สองดิ
บุรีรัมย์
กัน
คุยกัน
โอ้
ฮามากอ่ะ
ทุกคนกดตะกร้าเลยนะตกแท่งหนึ่งไม่ถึง 100
เขาแค่ไป
แท่งไม่ถึง
บาท
ตอนจะกลับ
100 นะ
จริง
แล้ว
อ่ะเบอร์2 เบอร์2 ค่ะขออนุญาต
พี่เจออยู่ แล้วคือไม่มาเหรอโอ้โหติด
อ่ะ
อุ้ย
อันนี้แนวแบบออกจากบ้านมานิดนึง
เจอใครเจอพี่วีระนะ อ๋อ
เออนิดนึง
อ่า
แนวนี้แบบว่าไปเริ่มเป็นงานเย็นละ
แล้วแก
เริ่มไปงานแล้ว
แล้ว พี่ดาวบอกว่าอย่าเมา
สี
ออก
นะ
นี้ดี
เดทออก
เดี๋ยว
สีนี้
เดทกับผู้ชายผู้ชายบอกว่าเธอแต่งตัวแบบแจ่มๆ
ขับรถกลับไม่ได้แล้วพี่วีระถามว่า มันมีด่านไหม
จริงๆผมชอบผู้หญิงทาสีนี้
มานะ
พ่อต้องมาถามว่า
อุ้ยดูว่าอีเจนอีเจนเจน
อยู่ตรงไหน บอกอยู่คลองสี่
แบนหน่อยแบน
โอ้ย
หน่อย
มึงเอาด้วยเหรอ
ไม่มีหรอก
มา
เขาชอบ
พี่รัก
พี่วาชอบใช่ไหมคะ
ชอบชอบชอบ
ได้เลยครับพี่พอส
ชอบสีนี้
พ่อต้องถามพี่วีระว่าอยู่ไหน
อยากได้อะไรบอกหนูเลยค่ะ
ปากมันน่าจูบอ่ะเข้าใจปะ
พี่วีระบอกอยู่คลองสี่พ่อป้องบอกไม่มี
สีเนี้ย
กูทาหมดแท่งเลยมา
หรอก พี่วีระก็เลยถามว่าชื่ออะไรครับเขาบอกว่า
เห็นไหมปากมันแบบ
ชื่ออะไรไม่รู้
สวยไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวถ้าไปเจอด่านจะได้
สวยไหม
สว
บอกชื่อถูก
สว ย
ยน้องโฮม
ก็เลยพี่รักเขา
เห็นไหมล่ะ
confirm แล้วนะว่า
ก็ขำ
น้องโฮม confirm ว่า
โอ้บอกไปเลย
สวย
สวย
เพราะฉะนั้นต้องกดค่ะอ่ะเบอร์ 3กันดีกว่าอุ้ยติดดีนะเช็ดไม่ออกนะ
ขังรวม บอก พ่อป้องเขาเหมือนแซว เขาเหมือนแซว
เอาดีๆเบอร์
ไม่น่าเป็นหรอกมั้ง
เออ
3 เบอร์3
เบอร์สาม
เป็นอย่างนั้นแหละ
นี่ค่ะนี่แล้วก็เบอร์4บูมเป็นสีติดแกรมหมดเลยสีผู้ดีหมดเลยคือคัดมา
เลิศ
แต่ก็เงียบไปเลยนะ
แล้ว
อะไรนะ
ที่มีอ่ะมา
อุ้ย
ใคร
พี่คนนั้น
เอ้าลุงก็ดูในกลุ่มดิ
อันนี้มีความเริ่มแบบ
ดีนะ
มือคูปอง
ใคร
ลูกเขาอ่ะไอ้หน้าขาวใช่ไหม
มาอีกแล้ว
คูปองเข้าเพิ่มหรอ
ดำๆอ่ะ เขาถาม
เออ
นี่ค่ะ
โอ๊ย
400
เหลือ
วันนี้แม่เขาก็มาแม่เขาก็มา
448 บาท 5 แท่งนะครับ ตอนนี้นะครับ
โอ้
อ้าวแม่
ได้คูปองมาอีกนะครับผมลดลงไปอีกนะครับผม
เขาก็แบบดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ที่ใส่หมวกกันน็อกอะนะ
ตกแท่งไม่ถึง
นี่
เออนั่นแหละที่ใส่หมวกกันน็อกแม่
100นะ
อันนี้คือเบอร์
เขานั่นแหละ คือเหมือนทีแรก
เบอร์ 3
3 เมื่อกี้ฝั่งเนี้ยมันจะผสม3 กับ 2 แต่อันเนี้ยเบอร์3ล้วนเห็นปะจะ
อะแม่นี่กับเราเนาะพอนี่ก็แบบเหมือนไอ้นี่ไง
อ่า
เป็นสีแบบว่าตุ่นๆน่ารักน่ารัก
เนาะสีผู้ดีเนาะ
สีผู้ดี
เหนื่อยแล้ว
พี่พอดก็
ไม่พี่ดาวแกรู้สึกผิดแกเมื่อวานแกซื้อ
ทากันอีกพวกเราทากันให้ทุกสีละ
ทาให้ครบ
หมูกระทะมาเยอะแก
ไม่ครบ
ต่อไปเบอร์อะไร
หมดไปซื้อได้เป็นหมื่น
เบอร์4สิคะ
แล้วแกคือซื้อของเหลือเต็ม
เบอร์สี่
เบอร์4 อยู่ไหนอุ้ยเบอร์4จะเป็นสีออก
เลยเขาก็เลยบอกว่า ว่าแล้วลุงนี้ไปกับพี่ดาวดี
สายฝอปะ
เออฟอฟอ
กว่าถ้าเจอนี่
ใส่
หน่อย
คือคงแบบ
ฝอใส่ฝอ
แกบอกพี่ดาวไม่ต้องเยอะขนาดนั้นหรอก
ลองเช็ดดู
ยังเหลืออีกมื้อหนึ่งค่ะ
ปกติ 2แท่งยังไม่ได้ราคานี้นะแต่วันนี้คือ 5แท่ง
หมูเหลือยังเหลือเต็มเลยค่ะ
บ้าเหรอพี่
บ้าไปแล้ว
เอามากินทำไม
มา
บ้าไปแล้วนะ
อ่ะเออ
จนแบบไม่เอาอะไรแล้ว ช่างมันเถอะเอาการมองเห็นไว้ก่อนเอามีมเอาสนุก อ่ะขออนุญาตเบอร์4นะคะอันนี้รู้สึกว่ามันเป็นสีที่แบบหนูเช็ดไม่ออกอ่ะ
เอาใช่
ติดดีเนาะ
ติดดี
เอา แกนี่เช็ดแล้วนะเช็ดไม่ออกเดี๋ยวมาลองเบอร์นี้ทับไปสิว่าจะเป็นยังไงเบอร์4
ไหนดูสิ
ว้าว
อันนี้สายสอง
อุ๊ยอันนี้ฝอจริงๆด้วย
สายฝอ นี่ค่ะ
อ่ะ
สีแบบว่าเธอต้องมองฉันสิ คืนนี้ฉันจะเฉิด
อันนั้นก็กินเบียร์เก่ง
เบอร์ห้าเหรอ
ฉายเบอร์5แดงแจ๋แดงแปบ
ดีแซง ตัวใหญ่ๆอ่ะ
แดงสุดๆนี่เราจะตรงกลางแล้วกัน
เมื่อวานผมบอกไปส่วนที่ร้านหมดไปร้านเหรอ
เป็นไง
เลิศเนาะมึงเนา
ได้เนาะ
ไม่รู้แก
ขอ
ะ
กินกระป๋อง
ดูสีนะคะอุ๊ยมันเป็นสีที่แบบมึงมันไม่ใช่แดงแล้วแบบว่าดูไอ้
เราหมดแล้วปะ
มันมีที่
นี่นะ
ยังไงอ่ะ
มันแดงผู้ดีอ่ะ
เออ
มีผสมน้ำตาลนิดนึงอ่ะ
เออ
อุ๊ยดีเนาะ
อุ้ย พี่ทุกสีดูสุขภาพดีหมดเลยแล้วได้ไปหมด 5 สีนี้เอาจริงฉันว่าเป็นไมเกรนนะตอนเช้าอ่ะ
สีทุกแท่งหมดเลย ไม่รู้จะเลือกอันไหนไง
ฮัลโหลอยู่ไหนนะแป๊บนึงเลือกลิฟต์อยู่ไอ้
เออ
8 โมงบอกเลือกลิฟต์พอ9 โมงเลือกไปแล้วหนึ่งเที่ยงยังไม่ได้ออกเพราะเลือกสีอยู่
ไม่ก็คือการแต่งตัวมันก็สำคัญนะ
อ่ะฮะ
แต่งตัวแบบไหนก็ต้องเลือก สีที่แตกต่าง
โอเคงั้นเดี๋ยวเจนนี่จะสวอตใกล้ๆกันทุกสีเลยเพื่อให้ทุกคนเห็น
อืม เรียงเลยเรียงเลย
ว่าเราได้สีอะไรบ้างนะคะทุกคนจ๋านี่เอาให้ครบเลยเพราะว่าอยากให้ทุกคนซื้ออะ
คุ้มมาก
จริงพี่พอส
คุ้มมากเป็นผู้หญิงแล้วต้องมีลิปหลายสีถูกปะ
ใช่พี่พอสเอาอะไร
ค่ะ
เออ
มาให้หนูเนี่ยฮะหนูชอบนะอะไรแบบเนี้ย ตายตายพรุ่งนี้กว่าจะขึ้นไลฟ์นู่นค่ะเที่ยงคืนนั่งเลือกลิฟต์อยู่
ทำไมฮะเลือกลิปอยู่
ลูกค้าตามแน่อุ้ยแล้วมันเป็นสีที่แต่งตัว5 วันไม่ซ้ำกันคือ
มันเป็นสีที่เราชอบไหมสีอย่างเงี้ยิ
จร ง
ชอบหมดพี่อันนี้คือลิปดูสุขภาพดีหนูชอบอะไรแบบนี้มาก
อ่า ผมชอบสีอย่างนี้ไหม ชอบ
ชอบ
ผมว่าชอบเห็นไหม
อ้าว
ชอบไหมครับ
ในไลฟ์บอกว่าได้391 บาท
อ่า
ไอ
โอ้ย
้ อุ้ยเหลือ391 บาทด้วยเหรอมีคนได้ด้วยเหรอโอ้
พี่เพราะมัน6 โมงตรงไงคะฮะ
ฮะ
300 กว่า5 แท่ง
ใช่เหลือ 390 ใช่ถูกมาก
60 กว่าบาท บ้าไปแล้ว
รับไปแล้ว
บ้าไปแล้ว
78 บาทเหลือ78 บาทต่อแท่ง
นี่ดู
โอ้
อาจจะนี่ให้ดูสี
อ่ะดูสีดูสี
นี่ดู เห็นปะเป็นสีที่เราทาได้ทุกวันแล้วก็เราแบบว่า
จะเข้ม
ไม่ต้องเครียดอะว่าวันนี้มันจะมีความสุขนะเว้ยเวลาเราแต่งหน้าทำผมอะไรแล้วเรามีลิปที่มันแบบอ๋อวันนี้จะทาสีไหนดีนะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าพี่พอชช่วยเลือกหน่อยว่าสีไหนเหมาะกับเจน
อ่า จริงๆสีนี้ทาชอบใช่ไหมล่ะเราชอบสีนี้ที่สุดปะ
ชอบ ชอบพี่พอจำได้เหรอ
แล้วสีไหนเหมาะกับบูมคะพี่พอ
ใส่ใจไม่มีพี่พอส
ฮะ
สีไหนเหมาะกับบูมคะ
ของบูมต้องสีที่บูมทาเมื่อกี้สีออก
เฮ้ยเราจะ3 ล้านไปกับพี่พอสนะ
เบอร์อะไรเบอร์หนึ่งปะ ฮะ เย้โอ้จะ 3 ล้านแล้วโอ้
ได้แล้ว อีก 35,000น้องโอมเย่เร็วเย่
มามามาเย้แล้วก็เย้อะไร
เย่
อะไรหน้าเป็นอย่างนั้นแหละ
คืออะไร เริ่มงงแบรนด์ตั้งใจทำคอร์สนี้มาเพื่อให้ทุกคนได้ไปลองกันนะคะก็คือ5สีแบบนี้เลยจริงๆหมดเวลาแล้วแต่ให้ซื้ออะไรก็ได้อีก300บ้านจะเอา
แบตหมดเหรอ ครับผม
cushion ก็ได้เอาลิปแบบที่ทาประจำวันก็ได้หรือว่าเอาลิปบำรุงปากส่วนใครบอกว่าเอ้าซื้อไป2อันแล้วกูจะใช้ยังไงแกอันนี้ใช้ก่อนนอนจ้ะ
อ่า ใช
แล้วก็กลางวันมาใช้ตัวนี้อันนี้คือเลิศเพราะว่าบำรุงก่อนกลางวันมันจะได้ปากหน้าจูบเหมือนที่พี่พอสบอกว่าใครใช้แล้วแกอยากจูบ
่ ถูกต้อง
เฮ้ยเสียดายเนาะไป <laughs> ใครใช้แล้วแกอยากจูบ พี่พอส วันนี้ดูพี่แบบว่าเป็นผู้ใหญ่นะลองอ้อนๆให้หนูดูหน่อยสิ
เออ
ครับผม
เรา
ฝากกดตะกร้าหน่อยนะครับผม วันนี้น้องโฮมจะเลี้ยงป๊าป๊าแล้วครับ
รอแป๊บกดแป๊บ เหมาเลย
บอกนะกดตะกร้าเลยครับบอกได้ไหม
พี่พอสเร่งตามเจนนี่เร็ว
เออ
พี่พอสพูดตามเจนนี่หน่อย
ว่าไง
ทุกคน
ทุกคน
แก้บกอดเร็ว
แก๊บก่อนเร็ว
เบียร์เลี้ยงรู้นี่
ฮะ
เบียร์เลี้ยงรู้
ผ้าเบียร์เลี้ยงรู้ คืออะไรอ่ะ เอาหัวเราะหัวเราะหัวเราะกดตะกร้าเลยครับ
เดี๋ยวนะหัวเราะนักแสดงมาก
ไอ้ต้องงี้
เก่ ก่งมากเก่งมากลูกเดี๋ยวแม่ให้รางวัลนะลูกนะ
โอ้โห
ไหนเรียกแม่ก่อนเรียกแม่ก่อน แม่
มองหน้า
อุ้ยเด็ดพูดดังๆแม่
อยู่เป็นอยู่เป็น
รักลูกนะคะอย่าให้ผู้หญิงคนไหนมาเข้าใกล้พ่อนะ โอเค
โอเค
เอาสิ
โอเค
แล้วก็ให้พ่อพามาหาแม่อีกนะ โอเค
โอเค
ลูกอยากกินอะไรคะแม่ซื้อให้
อยากกินอะไร
ลูกอยากกินอะไรคะ KFC ไหม
มองปากอย่างเดียวเลย
มองปากอย่างเดียวเลย
มองปากไงปากสวยไง
ปากสวยไง
พี่พอสอะทุกคนตอนนี้
3 ล้านกว่าแล้วค่ะ
เดี๋ยวเช็ดให้ดูอีกรอบเผื่อใครเพิ่งเข้ามา
อ่ะลอง
ดูดิยิ่งเช็ดยิ่งสวยอะ
แล้วชอบอันนี้อ่ะ ชอบอันนี้มากเลยชอบองุ่นอ่ะ
ชายทาลิปบุง โอ้ย
มันหอมอ่ะ
น้องนายดูนายดูพี่พอ
โอ้น้องผมดมอ่ะน้องผมชอบไหม
ชอบไหมคะ
อ่า
ถ้าหมามีให้หนู <laughs> หมามีล่าสุดถ้าหมามีให้หนูเลือกระหว่างหมามีกับลิปหนูเลือกอะไรคะ
อุ้ย
เอาสีแดงเห็นไหมล่ะ
อ๋อสีแดงไม่เอา
เอาสีแดง
เด็กเขาก็รู้เนาะว่าอะไรดีอะไรไม่ดีเนาะจะมาอะไร เนาะ อะตอนนี้นะคะเจนนี่ขออนุญาตให้กดเซตนี้หน่อยลิปบำรุงปากอีกสัก100บ้านสุดท้าย
ครับผม
เย่
มา
ขอตัวบำรุงอีก100บ้านสุดท้ายเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าปากของใครได้รับการบำรุงหลังจากนี้ปากคุณก็จะดูแบบว่าชุ่มฉ่ำเหมือนว่าเหมือนไปจิ้มมาเลยแล้วก็อันนี้มันเหมือนเป็นลิปฟิลเตอร์เหมือนกันนะ
โอ้ จริง
เหมือนเราใส่ฟิลเตอร์แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ชอบมากเลยมันบำรุงดีมากเลย
บำรุง 1แถม1นะคะจากปกติก็คือ500 กว่าบาทเหลือ 239
ครับผม เหลือ 239นะฮะ
เออ
ค่ะอันนี้เป็นบำรุงนะเป็นลิปบำรุงทาก่อนนอนได้หรือว่าวันไหนที่ไม่ออกไปข้างนอกก็ทาตัวนี้ได้แกเคยเห็น
ครับผม
influ อะไรอย่างงี้ป่ะที่เขาถ่ายคลิปหน้าสดแล้วปากเขาฉ่ำๆอ่ะคือเขาจะใช้ตัวนี้ก่อนแล้วเขาก็จะตามด้วยลิปที่เป็นสี
อ่า
อันนี้คือเป็นแบบเทคนิคเคล็ดลับเลยนะคือต่อให้คุณทาปากสีสวยแค่ไหนถ้าปากคุณแห้งผู้ชายจะไม่อยากจูบแต่ถ้าคุณมีปากที่อวบอิ่มมีปากที่ชุ่มน้ำชุ่มเนื้อ
ใช่ครับ
พี่พอสยังอยากจูบเลย
ใช่
เอามากูขอ
มึงเหมือนเป็นอะไรที่อยู่ๆก็อ้าวขึ้นมา
<laughs>
อีนี่เดี๋ยวหลานก็กลัวแล้วก็ในส่วนของ cushion วันนี้1 แถม1 เหมือนกั
ครับผมหนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกันอื
น แต่ขอดูหน่อยนะคะว่า
ม
cushion ออกดีไหมแต่ว่าตอนนี้ลิป5สีเราโปรดีมากก็เลยออกเยอะสุด
อืม
ลิป5สีเราขายดีสุดค่ะตอนนี้ ขอดู cushion หน่อย
ก็ดีน้องผมชอบเนาะ
cushion อีกสัก50 บ้านดีกว่า
เย
อ่ะ cushion ซะ
่
cushion
หน่อย cushion ซะหน่อย
นี่แพ็กเกจน่ารักมากนะคะอย่าลืมว่ามี2เบอร์นะเบอร์21จะเป็นผิวขาวเบอร์ 23จะเป็นผิว2สี
ครับผม นี่อันนี้เลยข้างในมีกระจกมาให้ด้วย
ดี ใช่
แล้วสีน่ารักเนาะ
ใช่ค่ะ
สีชมพูน่ารักน่ารัก
และเนี่ยมันปกปิดแบบเห็นปะ นี่คือปืดเดียวอ่ะพี่มันติดผิวเลยอ่ะ
เออไหน
เธอปืดเดียวปกปิดเลยดูนะอีกทีนึงเนาะอันนี้แล้วกันนี่ ดูดิ
อุ๊ยโอ้จอความเป็นมือพอดก็เนียนนะเนี่ยดูดิ
ใช่
ใช่เอาพี่พอ
ไหนขอดูสิคะพี่พอส
เป็นไง
มือเนียนมาก
<laughs>
ไหนๆก็มาบ้านเนาะทุกคนก็ต้องโดนนะ
มีคอมเมนต์อยากขอดูหน้าพี่บูมใกล้ๆที่
เอ
อ่า
อ๋อ
ออ่ะมึง
มา
เอาไปปกปิดให้ดูหน้ากล้องอีกทีหนึ่ง
ไม่คือบูมต้องบอกก่อนนะว่าบูมมันเป็นรอยแดงรอยสิว
แหม มึงรู้ไหมว่าวันหนึ่งมึงพูดคำว่าแต่คือบูมต้องบอกก่อนนะประมาณ100 รอบ
แล้วมึงจะให้กูพูดยังไงล่ะ
บูมต้องบอกหลังนะ
เอออ่านหลังนะ มันกบไปแล้วทุกคนไงเดียวเนี่ยเอา
ไม่ cushion ดีมากใครที่ไม่มี cushion ใช้นะกดเลยเร็วๆซื้อเพื่อผู้ชายกัน
แค่นั้นแหละ
ใช่
เน้นปกปิดนะเห็นไหมหน้าเนียนเลยดูสิ
ดีดี cushion ดีเป็นเวอร์88นะเป็นแบรนด์ดังทำมาเป็น10 ปีเลย
ถูกต้อง
ชอบเพลงรัก
พี่บอลชอบเอ้ยพี่บอลชอบไหม
ปืนแตก
เพลงรักผาปืนแต่ชอบครับผม
คะ ชอบบูมใช่ไหม
โอ้ยยังไม่ได้ตอบเลย
เอา
คนเราคิดไปเอง
ชอบบูมไง
เห็นไหมล่ะเจน
เนาะ น้องผมชอบไหม ชอบพี่เขาสวยไหม
ถ้าเลือกใครดีคะ
เรียก
เลือก
เลือก
ใครดี
ใครถ้าเลือกใครเลือกคนไหน
น้าบูมหรือว่าน้าเจน โอ้เลือกพ่อ
คือพ่อ คือกูกับมึงน่ากลัวสุด
ครับผม
คะ
เอาเลย
กดตะกร้าครับบอกพี่กดตะกร้าครับ
กด ตะกร้าเลยครับบอกพี่ๆแล้วบอกพี่ๆในรถ
บอกเลยลูก
นี่
โอ้น้อง
กดตะกร้าเลยครับเห็นไหม
พี่พรเลี้ยงน้องเองเลยเหรอคะ
เลี้ยงเอง
นอนด้วยกัน
นอนด้วยนอนด้วย
โอ้โห
24 ชั่วโมงไม่มีพี่เลี้ยง
โอ้ไม่บอกล่ะ ว่างมากช่วงนี้ ดูเหมือนไม่มีอะไรทำแต่ความเป็นจริงพี่เห็นไหมพี่รออยู่ข้างหน้าน่ะ
นี่ เมื่อกี้เข้ามาเห็นหน้าบ้านโอ้โห
มีรอส่งอีกประมาณ10,000แบรนด์
จริงเหรอ
อุ้ยเช็ดไม่ออกอ่ะ
เลิศ
สเตน มันทิ้ง stain ไว้
มันทิ้งสเตน
อุ้ยเลิศอ่ะ อุ้ยเลิศอ่ะ
ดีไหมเลิศนะลูก
ดีมากเช็ดไม่ออกน้องโฮมครับ
ดีไหมน้องโฮมดีไหมลูก
เลิศนะลูกนะ
เลิศไหมครับ เลิศ
เลิศ
เออแล้ว
สรุปพรุ่งนี้ใส่วิก สรุปพรุ่งนี้ใส่วิกเอ่ยอะไรเอ่ยทำผมอะไรฉ่ำพรุ่งนี้
บอกเลิศ ดูเขาชอบนะดูสิ
อ่ะเดี๋ยวขอดูซิว่าลิป5สีของเราวันนี้คนกด
เป็นยังไงบ้างลิปห้าสี
อุ๊ยจะ200,000แล้วนะสำหรับตัวลิปนะ
โอ้ โห
อ่ะอีกหน่อยไหมคะ5สี5เบอร์เลยทุกคน
อีกหน่อยพี่พอดหน่อย
ได้
ที่ไม่พี่พอหน่อยหนึ่งอ่ะ
อ่ะห้าสีห้าสีนี่ห้าสี
นี่สวยทุกสีอันนี้ทิ้งไว้ให้พวกเราไหมอ่ะหรือว่าเอากลับ
สวยทุกสีนะ
ได้เลย
โอ้ย
เฮ้ย
เอาตรงนะ
จะได้นั่งเติมในไลน์เนาะบูมเนาะ
ใช่เติมตลอดทั้งวันเลยแหละ
คุ้มมากเลยนะกดตะกร้ากันเยอะๆนะครับ
เพราะพี่พอดแหละ
เออ
ไม่ถึง100นะสรุปเนี่ย5อันเนี่ยไม่ถึง100 บาทนะครับตกอันไม่ถึง 100ถูก
60 กว่าบาท ได้ไป5 แท่ง
คุ้มมากๆนะครับผม
พี่พอสเคยขายของกดตะกร้าแบบนี้ไหมคะ
ไม่เคยครับ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
แต่ก็สนุกดี
แล้วพี่พอสรู้สึกยังไงบ้างที่เขาบอกว่าดาราแล้วมาขายของอะไรอย่างเงี้ย
ก็ปกติ
เนาะ
คนมันก็ต้องทำงานปะขายของมันก็แค่เป็นอาชีพที่เราไม่เคยทำมันแค่เราไม่เคยทำสนุกดีขายของ
มันไม่ใช่เรื่องที่ผิด ใช่ ได้คุยกันกับแฟนคลับ
ได้คุยกับแฟนคลับด้วยเห็นไหม
ใช่ ปะเนาะทุกคนนี่ค่ะ5เบอร์5สีแบบนี้นะคะสวยทุกสีเจนนี่การันตีไม่มีสีไหนเลยที่ไม่สวย
เนาะ อ่า
เอ
คุ้มสุดๆ5 วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นัดผู้ชาย5 คนเปลี่ยน5 สี
ใช่
ใช่ไหมบูมพวกเรามันนัดเนาะวัน
ถูกต้อง
นัดอยู่แล้ว
จันทร์พี่เจมมาวันอังคารพี่พอส
ใช่
เลิศ
ว้ายชอบนะ
ไม่แน่นะอย่าวางใกล้มือนะ
เดี๋ยว โอม
ไม่แน่
โอมลูก
บูมลองไหมอ้า น้องโฮมลองสิครับ แล้วช่างมันจะโลก อยู่ๆก็มีเสียงขึ้นมาให้พวกเราได้ตกอกตกใจกันอีก
เออ
5,000 ครบ200,000แล้วตอนนี้ไป
มา โอ้โห
เลิศพี่พอสขอบ
60 กว่าบาทนะฮะ
คุณที่เอาโปรมานะถ้าพี่พอสไม่มาเขาไม่ให้โปรนี้แน่นอนนะคะสีสวยปากฉ่ำ
ตกแท่ง 60 กว่าบาท คุ้มนะ
ผู้ชายก็ใช้ได้
แต่ผมชอบอันนี้สุดเลยหอมอ่ะ
พี่พอสทาให้ผู้ชายดูอีกรอบหนึ่งหน่อยค่ะเผื่อใครมีแฟนแล้วแฟนเธอปากดำปากแห้งเนาะแฟนเธอแบบว่าทำในสิ่งที่มันไม่เลิศอ่ะเธอก็ให้แฟนเธอทาได้เลย นะคะจะได้แบบว่าหล่อขึ้นดูสุขภาพดี
จริง เรื่องผู้ชายจะทาลงทาลิปอะไรเป็นเรื่องปกติ จริงๆผู้ชายก็ต้องดูแลสุขภาพบ้างเหมือนกันทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยนะครับ ผมก็ทาลิปผมก็ติดทาลิป
ก็เวลาพี่แบบขนาดพระเอกเวลาถ่ายละครอ่ะเขาก็
กันต้องใช้
ต้องเป็นตัวบำรุงนี่ป่ะ
ใช่เป็นบำรุงด้วย
เพราะว่าถ้าเป็นสีมันจะกลายเป็นนางเอก
ใช่
บำรุงเหรอครับ
บำรุงใช่ไหม
บำรุงเหรอครับโอเคครับ
อ๋อเหรอ
วันนี้ขอบคุณพี่พรนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมโอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณครับสู้ๆนะ
ไปกันต่อ
ไปกันต่อเย
ขอบ้คุณน้องโฮมนะเย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค้รับ
บอกว่าไปก่อนนะคะ บอกหนึ่งเด้อ น่ารักขอบคุณค่ะ
โอเคครับบายบายบาย